ในช่วงเย็นนะคะก็มีพิธีพระราชทานเพลิงศพของสายัณห์สัญญา โดยมีแฟนเพลงนะคะร่วมอำลาอดีตนักร้องขวัญใจเป็นครั้งสุดท้ายจำนวนมากค่ะ ซึ่งอัฐินั้นก็จะถูกนำไปเก็บไว้ที่วัดป่าเลไลและก็ที่บ้านเกิดนะคะ โดยมีอดีตนักแสดงสาวไก่ปริศนาวงศ์สิริที่มาของเพลงไก่จ๋าก็ตั้งใจทำโกศเบญจรงค์ติดตามได้จากไทยบันเทิงคืนนี้ค่ะ
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คล้ายชายเจ้าน้ำตา
นอกจากเป็นที่มาของเพลงไก่จ๋าเพลงดังประจำตัวของสายัณห์สัญญา ไก่ปริศนาวงศ์ศิริยังเคยร่วมงานกับลูกทุ่งแหบมหาเสน่ห์สมัยจัดรายการเพลินเพลงทางวิทยุ ซึ่งสายัณห์มักมาร่วมทักทายแฟนเพลงทุกเที่ยงวันจนเป็นที่นิยมอย่างมากในภาคอีสาน มิตรภาพกว่า สามสิบ ปีทำให้อดีตนักร้องลูกทุ่งหมอลำใช้เวลากว่าเดือนในการออกแบบโกศบรรจุอัฐิสองใบเป็นลวดลายเบญจรงค์เน้นสีโปรดของสายัณห์อย่างสีเขียวและสีส้มสีประจำวันเกิดนำไปไว้ที่วัดและพิพิธภัณฑ์ในบ้านของอดีตลูกทุ่งคนดังตอบแทนน้ำใจและความดีที่สายัณห์มีต่อเพื่อนในวงการ
ไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา แต่ไก่รู้ไหม
เคยขึ้นวงด้วยกันอะไรหลายอย่างแม้กระทั่งร้องเพลงแก้กันไม่ว่าไก่จ๋าหรือเสียงตอบจากไก่เนี่ยคือเรารู้จักกันมากกว่าสามสิบปี ก็เลยคิดว่า วาระสุดท้ายก็อยากจะทำสิ่งเนี้ย บรรจุอัฐิของพี่เป้า ให้ จารึกเอาไว้ ใครได้พบได้เห็นหรือหากว่าดวงวิญญาณของพี่เป้า ได้เห็นได้มองอยู่ก็จะรู้ว่าน้องสาวคนนี้นะมีความตั้งใจแล้วก็มีความสร้างสรรค์อยากจะทำให้
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
การทำโกศบรรจุอัฐิของสายัณห์เป็นของแทนใจชิ้นสุดท้ายที่ไก่ปริศนามอบแด่สายัณห์ในวันพระราชทานเพลิงวันนี้ที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี เบื้องต้นครอบครัวตั้งใจจะไม่ลอยอังคารอัฐิของสายัณห์แต่จะบรรจุโกศเก็บไว้ทั้งที่วัดและบ้านให้แฟนเพลงได้ระลึกถึง
เพียงหางตาเหลือมอง ฉันกลายเป็นคนเศร้ามองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืมสัญญา
Dad Where Are We Going รายการเรียลิตี้โชว์ตามติดภารกิจคุณพ่อคนดังของเมืองจีน ในการพาลูกๆไปทำกิจกรรมต่างๆ กลายเป็นรายการโทรทัศน์ทางเคเบิลที่ทำเรตติ้งสูงสุดในเมืองจีน และทำยอดผู้ชมแบบออนไลน์กว่า ห้า ล้านครั้ง ทั้งที่ก่อนหน้านี้รายการแนวนี้จะไม่ได้รับความนิยม จนสถานีหูหนานทีวีของจีนต้องซื้อลิขสิทธิ์รายการนี้จากเกาหลีใต้ แต่เดิมความนิยมรายการโทรทัศน์จากเกาหลีใต้ในหมู่ชาวจีนจำกัดแต่ในโลกออนไลน์ จนหูหนานทีวีตัดสินใจนำ I Am a Singer Reality Show ประชันพลังเสียงจากแดนกิมจิ มาผลิตในเวอร์ชันภาษาจีนกลาง โดยมีทีมงานของทั้งสองชาติร่วมผลิต ส่งให้รายการเปิดตัวด้วยเรตติ้งสูงสุดแซงหน้า The Voice of China รายการประกวดร้องเพลงคู่แข่งที่ซื้อลิขสิทธิ์จากเนเธอร์แลนด์ความสำเร็จของ I Am a Singer ทำให้สถานีโทรทัศน์ของจีนหันมาซื้อลิขสิทธิ์รายการทีวีของเกาหลีใต้ไปผลิตซ้ำมากมาย ทั้ง Superstar K Reality Show ค้นฟ้าคว้าดาวอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ และ One Night and Two Days รายการแนวท่องเที่ยวที่มีแขกรับเชิญเป็นเหล่าคนดังซางฉี ผู้ผลิตรายการ Superstar China เวทีประกวดชื่อดังของจีนชี้ว่ากระแสความนิยมรายการทีวีเกาหลีใต้มาจากเนื้อหาที่ไม่ขัดต่อวัฒนธรรมจีน และเข้าถึงผู้ชมทั่วไปมากกว่า ยิ่งวันนี้ที่จีนเปิดรับวัฒนธรรมจากภายนอกเพิ่มขึ้น ความนิยมในการผลิตซ้ำรายการบันเทิงแดนกิมจิก็ยิ่งเติบโตสูงขึ้นเช่นกัน